สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี อู่ช่างเทคแทรคเตอร์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ บ้านอำปึลนะครับ อำปึล อำปึลครับผม บ้านอำปึลครับตำบลเทนมี อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับทีมงาน ลูกหมูนะครับ บ้านอำปึล นี่ครับผม บรรยากาศ ที่ทำงานนะครับ ติดกับปั๊มเลยวันนี้อยู่กับเจ้า Dc หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับ ก็เป็นงานไล่เบาอีกตามเคยนะครับผม แหมแต่ละคนนี่เปิดเครื่องเลย งานไล่เบาแล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับเปลี่ยนรองเท้าใหม่นะครับเปลี่ยนแท็ก ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับที่จะทำงานไล่เบานะครับ ติดต่อได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า เก้า หก สาม สาม ห้า นะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับเพจอู่ช่างเทคแทรคเตอร์เพจใหม่นะครับผมแล้วก็เพจ ของเปาเคมีเกษตรนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube เปาเคมีเกษตรนะครับผมตอนนี้เปิดเป็นสองช่องแล้วนะครับผม อ่ะกำลังเร่ง เร่งงานอยู่นะครับ ก็วันนี้ต้องทำเร่งกับเวลานะครับผม ฟ้าเนี่ยทำท่าเหมือนฝนจะตกนะครับถ้าตกมาเนี่ยสาดแน่นอนเลยตรงนี้ อ่ะมาดูงานกันของเรากันต่อนะครับ ก็คันนี้เป็นรถเดิมนะครับ เดิมๆเลย คันนี้รถปีหกสิบนะครับ ก็ชั่วโมงการทำงานก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ สภาพรถก็ยังดูดีอยู่แต่แท็กนี่ใกล้จะขาดแล้ว <coughs> ต่อไปดูก่อนช่างปิ๊กทำอะไรอยู่ตอนนี้ ช่างปิ๊กก็เลาะอีกตามเคยนะครับผม ช่างปิ๊กสายเลาะนะครับโอ้ยืนใกล้ไม่ได้เลย โอ้ โอ้กดหนักแท้ให้เบี้ยวหมดแล้ว อย่าอย่ายืนใกล้นะครับอันตรายใบแตกมานี่ อ่ะช่วงนี้ก็ฝนตกแล้วนะครับผม งานก็กำลังเข้าเรื่อยๆนะครับ ก็วันเสาร์นี้เราก็จะไป กาฬสินธุ์นะครับผม พรุ่งนี้วันศุกร์ก็เตรียมของวันหนึ่งแล้วก็วันเสาร์ไปกาฬสินธุ์ สำหรับลูกค้าโซนฝั่งสารคามร้อยเอ็ดสารคามนะครับกาฬสินธุ์ฝั่งนู้นนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจก็ติดต่อได้นะครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า เก้า หก สาม สาม ห้า นะครับผม ช่วงนี้คิวงานก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่นะครับก็ทำเรื่อยๆตามคิวเอานะครับ งานยังไม่ชุกเท่าไหร่ แต่คาดว่าน่าจะเยอะนะครับช่วงใกล้ๆวันเกี่ยวนะครับ ช่วงเข้าเดือนกันยาคิดว่าน่าจะเยอะนะครับ ก็ตอนนี้รถซ่อมในอู่ก็มีอยู่สี่คันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำเรื่อยๆในอู่บ้างข้างนอกบ้างครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอฝาก ผลงานหน่อยนะครับผมอู่ช่างเทคแทรคเตอร์เพจใหม่นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube เปาเคมีเกษตรนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube อู่ช่างเทคแทรคเตอร์นะครับ ชื่อเพจกับชื่อช่อง YouTube เหมือนกันนะครับทั้งสองช่องเลยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม
ฝากติดตามเลยครับ
ฝากแล้วครับติดตามทั้งสองช่องแล้วครับ ทั้งเพจทั้งช่อง YouTube นะครับชื่อเดียวกันนะครับเปาเคมีเกษตรนะครับแล้วก็ช่องอูช่างเทคแทรคเตอร์เพจใหม่นะครับ ทั้งสองช่องทางนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม รอชมคลิปหน้านะครับว่าเราจะไปอยู่จังหวัดไหนนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ